ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ครับผมช่างนกครับ สิพามาเบิ่งครับ เอ่อ มีรถเข้าใหม่นะครับ นี่ครับอยู่ทางนี้ครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวจะพาเบิ่ง สามสี่คันนี้ก่อนนะครับ สามสี่คันนี้ก่อนนะครับ เพิ่งลงรถหมู่บ้านนะครับยามมื้อแลงนะครับ ผ่านหนาครับ ผ่านหนาเรือลายอยู่นะครับ มาเบิ่งยางกันครับบัดนี้ ยางหลังนะครับ ยางหลังเรือหลายครับ มาเบิ่งยางหน้าครับ ยางหน้าก็เรือหลายนะครับ ท่อนคาดครับ เดิมๆนะครับ สำหรับ L สามสี่ศูนย์แปด คันนี้นะครับ จะเป็นตัวหลังคาขาวนะครับ ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ เฮ็ดขึ้นนะครับเพื่อ อ่าพาเบิ้งนะครับ เป็นคลิปพาเบิ้งนะครับ เบิ้งรถเขาใหม่จากทางร้านนะครับโชคทันชัยแทรกเตอร์นะครับ นี่เพิ่งลงรถนะครับผมเป็นผู้ขับลงเองนะครับว่านนี่ เทสเบิ้งนะครับเครื่องดีเกียร์ดีครับ ยังบ่ทันได้ล้างนะครับ พาเบิ้งแบบบ่ทันได้ล้างเลยนะครับ สวยๆครับ สียังสดๆอยู่นะครับ อ่ามาเบิ่งเลขไมล์ครับ อ่าเลขไมล์ครับ ถือว่าเป็น อ่า รถดีคันหนึ่งนะครับจากทางร้านนะครับ สภาพโดยรวมนะครับโอเคเลยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับ L สามสี่ศูนย์แปด คันนี้นะครับ ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะครับ ราคา ทักแชทมาครับ เดี๋ยวผมจะบอกครับคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ บ่สูงแท้แน่นอนครับ สวยนะครับ พาเบิ่งโดยรอบครับ เบิ่งแขนยกหางครับ แขนยกหางนะครับ ครับสำหรับ สำหรับสภาพโดยรวมนะครับถือว่าโอเคนะครับ ยังไม่ได้เช็คนะครับ แต่ต้องเอาไปเช็คจุดรั่วซึมนะครับ พามาเบิ่งก่อนนะครับคลิปนี้ ครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับ หรือจะมาเบิ่งตัวรถได้นะครับที่ทางร้านนะครับ ครับคลิปนี้ครับผมช่างนกครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ